Running away from you, running with time, running away from you, running with time. Look at the stars, they find me. You shine so bright, it haunts me. I'm lost in this thick black sea.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ในรายการ Rocker Channel Rocker Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ โฟกเปียกนะครับผมแล้วก็ บอยที่จะ ชิคาโก
ชิคาเก้นครับผม
ชิคาชิที่แปลว่าไก่ครับผมโอเคแล้วก็นะฮะเล่ครับผมปื้มนะครับผม วันนี้นะครับผมเราอยู่ในโหมดออฟไลน์นะครับซึ่งรถที่ผมจะมาแต่งเนี่ยเป็นรถอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ เป็น BMW นะครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์รถเอาไปใส่ คันนกครับจออะไรอย่างเงี้ย
ขนอครับ
เอาล่ะ
แห่
โอเคครับผม
เราได้ค่าสปอนเซอร์ไหมเนี่ย
ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราไปชมดูรถกันก่อนนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับรถนี่สวยงามมากๆนะครับก็
5 บาท
คาบูเห็นไม่เห็นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาขึ้นมาแต่งกันเลยนะครับผม mod ที่ผมใช้นะครับผมก็คือ Enchant นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป เอาแล้วตัวกูใส่หมวกทำไมโอเคใส่ไปครับแล้วก็ไปที่Modify ครับไปที่อันนี้เครื่องนี้อัปเกรดเต็มไปเลยนะครับผมแล้วก็ Armor อัพเต็มไปครับทุกอย่างนี้อัพเต็มไปนะครับผมนี่พวกเครื่องพวกอะไรนี่ก็อัพเต็มไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปส่วนต่อไปครับไอ้พวก เสียงแต่
อุ้ยโทษ
เก็บอันนี้แล้วกันนะครับ Armor อัพเต็มไปครับ แล้วก็หน้าต่างนี่ก็มันไม่มีหรอกมั้งไอ้มอไซค์ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปส่วนที่2ครับอันนี้น่าจะเป็นป้ายทะเบียนนะครับผมแต่อันนี้คือมันไม่มีป้ายทะเบียนไงเสียใจด้วยครับผม โอเค เดี๋ยวส่วนต่อไปครับอันนี้มันจะมีส่วนของล้อปะไม่รู้อ่ะโอเคอันนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะใส่ล้ออะไรดีครับสปีดเวย์
อุ้ยเขิน
ทำไมวะโดนล้อเหรอ
โดนล้อ
เฮ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เออได้เหมือนกัน
เล่นก็เล่น
เออ รถชนกับเรือจะเป็นไรวะ
เป็นไปไม่ได้
เออก็แป๊กไง
โอ้
เอา
โห
แป๊กแล้วเหรอ
แป๊ก
อันนี้แปลกแล้วเหรอโอ้
พี่
ครับ
ครับรถชนกับเรือเรืออะไร
เหลืออะไรวะ
แป๊กแป๊กอะไรอะไร
เหลือเชื่อ
วีกวีกวีกเสียงจิ้งหรีดวีกวีกวีก
โอเคเดี๋ยวเราไปที่เรื่องของสีรถกันก่อนนะครับผมไออันนี้เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นแบบโคมมันจะสวยว่าเอาเป็นสีอื่นก่อนแล้วกันครับอันนี้นี่ใส่เป็นอันนี้ไปครับแล้วก็ ผมว่าเอาเป็นสี ฟ้าๆหน่อยมันจะสวยกว่าปะ แป๊บนึงครับหาสีฟ้าก่อนเฮ้ยสีนี้สวยป่ะวะบอยสวยป่ะ
กูจะเห็น กูเล่นเคาน์เตอร์คนรักจังเลยฮะ
อ้าว มันแนะนำตัวมาแล้วมันไม่แนะนำตัวกับ สวัสดีเราบอยเขาบอย
<coughs> โอเค
โอเคครับผมเราใส่เป็นสีบลอนด์ไปนะครับผมก็คือเอามาเดาะเล่นได้เลย เฮ้ยตรงนี้เป็น
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรมึง
ส่วนของ อะไรนะข้างๆป่ะเอาเป็นสีนี้ไปครับ
ล้อแม็ก
แหลก
เฮ้ยไอ
อะไรวะ
เมื่อวันนั้นเว้ยกูเดินเข้าไปในวัดอ่ะทุกคนไหว้พ่อกูหมดเลยอ่ะ
ทำไมวะ
ไม่วะ
พ่อกูเป็นพระ
โอ้โห
อุ้ย
จริงๆ
ยอด
จริงๆพะแนงหมูก็อร่อยดีนะ
คือจริงที่จริงแล้วผมก็ชอบกินพะแนงหมูนะมันรสจัดดี
เอางงไงเอามึงงงไงเอางง
เอาเงือบ เอางงดิครับเอาแป๊กแป๊กพาม
งงงง
อะไรแป๊กแป๊กอะไรคือแป๊กวะ โอเคครับผมเราใส่นี้ไปล้อนะครับผมเป็นสี
แป๊กแป๊กไอ้ที่เอาไว้ขัดฟันปะ
อันนั้นแปลง
อะไร
ที่แรกว่าจะไม่แก้ให้แล้วนะโอ้โห เฮ้ยล้อใส่เป็นสีอะไรดีวะสี โคมได้ป่าวะมึงยังไม่เลิกเขินอีกเหรอโอเคสีขาวไปครับ
โอเค
สีขาวสวยป่าวะ
ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์หน้าจอกูดำ
อันต่อไปอันนี้อะไรครับเป็นอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับใส่เต็มไปเลย เฮ้ยไม่แน่ใจว่ะ
แน่ฮะ ไม่ใช่แน่
ดิฟอันนี้คือถ้าใส่เต็มไปเนี่ยมันเหมือนจะไปแบบคุกฝุ่นนะหนุมานโอเคเราใส่คีนไหมครับ <laughs> หนุมานคุก
แต่ไม่มีคุกข้าวอ่ะทศกัณฐ์คุกข้าวอย่างเงี้ย
อ๋อคือทศกัณฐ์ทำกับข้าวเหรอ
โดนเมียใช้อ่ะ
อร่อยไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเทสความเร็วกันก่อนนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยมันจะเร็วเท่าไหร่นะครับก็คือเท่าเป็นเท่าอวัยวะนั่นแหละใช่ป่าวะ
คนละเรื่องเลยมึง
เอาล่ะ
มันสูงเท่าไหร่ปะพี่
โอ้ยอากาศมันร้อนเว้ย
ต้องกินชาเย็น
เดี๋ยวเรามาดูในโหมดของ First Person กันก่อนนะครับผมว่าสวยไหมโอ้ยเท่ดีว่ะ ตอนหมอบมันไอ้รถคันนี้เนี่ยมันเอามาเปลี่ยนกับไอ้ตัวคาร์บอน RS นะครับผมก็ทำให้เหมือนกันนิดนึงนะครับผม สวยไหมโอ้ยมองทะลุถังเลย ทะลุรถถังอะบอยรู้จักปะ แบบว่า
What is this?
What is dick
Dick is
โซบิก
Dick so big so big
why you say dick so big?
<laughs> Why you say ทำไมคุณถึงพูด dick
<laughs> ทำไมคุณพูด dick so big
<laughs>
ทำไมทำไม
ไม่เข้าใจทำไมถึงพูดว่า dick so big
ไ
โอ้เจ
ว่าอะไร
อ
ว่า
มีมุกมาเล่นอีกอะ
อะไรวะ
เมื่อวันนั้นพ่อกูเดินเข้าไปในเซเว่นอะ
มึงพูดเสียงเบาทำไมเนี่ย
<laughs> เมื่อวันนั้นพ่อกูเดินเข้าไปในเซเว่นเว้ยแบบทุกคนนี่แบบวิ่งหนีแบบอุ้ยกลัวมาก
ทำไมวะพ่อเป็นโจรเหรอ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เมื่อวันเฮ้ยมีมุกอีกมีอีกเมื่อวันนั้นไอ้กูเดินเข้าไปโรงพยาบาลทุกคนนี่วิ่งหนีเลย
ทำไมวะ
ขี้แตก
โอ้กูตั้งใจฟังเลย
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
เฮ้ยเดี๋ยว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 เออไอซ์
อะ
ฮะ
ตอนไอซ์แต่งรถ GTA แล้วไอซ์ขับไอซ์รู้สึกดีไหม
ไม่ได้ขับนะกูขี่นะ
นั่นแหละมันรู้สึกดีไหมตอนขี่อะ
<laughs> ก็ดีนะ
รู้ไหมทำไม
ทำไมวะ
มันมีพวงมาลัย
ผมเห็นแต่แฮนด์นะเห็นแต่แฮนด์
Put your hands up Put your hands
อ๋อ ช่วยตอบ
เดินเดินดู
เฮ้ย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 กูเจอฝูงฮาเล่ไล่ล่อกูว่ะเฮ้ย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 
รออะไร
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า
รออะไร
เฮ้ยแม่งฮาเล่แม่งไล่ยิงกูเลยอะอะไรวะน่ะ อ๋อมันเห็นกูท่อดังไงใช่ป่ะ
ตอบมาดิ Who the fuck are you ตอบมาเลย
What the fuck
ดู
Who the fuck are you บอกเลย
เฮ้ยเราดูด
ดูด
อ๋อคือต้องกินน้ำอะไรอย่างงี้อยู่ใช่ไหม
เออแล้วมันโดด
นี่มันดูดนี่มันดูด
อ้าวเหรอ
น้ำมันดูด โอ้โหไอ้เหี้ย5 บาท 10 บาทก็เล่นมา
<laughs> แบบว่า
เล่นหมดเลย
คือเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเลยใช่ไหม
อ่ะ
โดนดูด
อ๋อ
อ๋อ
Nice one รอคำเดียว
งงเลย
อะไรวะ
ไอซ์
กู
ว่าไง
ตาไปไหนวะ
อะไรนะ
ตาไปไหนตาเองอะ
ตาก็อยู่บ้าน
ยังอยู่นะ
ตายอยู่กับยาย
ถามยายสิ
เฮ้ยเงียบทุกคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยสองรอบแล้วนะมึงเนี่ย
ไอ้นี่แม่งถามจริงที่บ้านนี่ขาดความ
<laughs>
มุกนี่หาพาเพื่อนขี้มุกขี้พาเพื่อนหาสัตว์
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดไปเลย
โอ้ยสุดเยยอ่ะไปรอดเลย
เออ
โอ้ย
รอดไปเลย
โอ้ยโดนเทเวอร์ด่ามันด่าว่าเช็ดเช็ด เช็ด
เช็ดเช็ดเช็ดรถใช่ไหมพี่
อ๋อคือรถเลอะอะไรอย่างงี้เหรอ
เออต้องเช็ด
เมื่อวันนั้นเว้ย
อะไรวะ
ควักกระเป๋ามาเลยสกปรกเลย
อะไรวะ
แมงยี่
<laughs> เอ้ยเนี่ยปื้มอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฮาเว้ย
หากิน
แมงยี่
เฮ้ยจัง
พอไม่ปื้มแม่งหากิน
โอ้
เงียบ
เออเออจะปะจะ
เมื่อวันนั้นเลย
โจโจ้
เฮ้ยเออว่ามา
แบบควักกระเป๋านี่แบบมือพองเลยฮะ
อะไรวะ
แบงค์ร้อน
แบงค์ร้อย
บนแบงค์ร้อย
เอา
เฮ้ยจังหวัดอะไรแม่งนอนเสียงดังวะ
จังหวะอะไรวะ
จักกลตอนนอน
สกลนคร
ไอ้กูคิดได้ยังไงวะสดได้สด
เออเอ้ยมีจังหวะอะไรนอนแล้ว หลังพอง
อะไรวะ
นอนทับบุรี
<laughs> นนทบุรีนะ
จังหวัดนนทบุรี
ไอ้ปื้มแม่งนั่ง search เน็ตเลยนะ
นู ปิดนู
มันเน็ตไปถึงไม่มีมุก
โอ้
แย่เลยแย่เลย
เล่นเลย
แย่เลยอ่ะ
Nice nice
เฮ้ยไปดูไปเฮ้ยเจอบิ๊กไบค์ว่ะบิ๊กไบค์สายพันธุ์แก่
เหี้ย
เอ้ยโอ้โหเจอไส้กรอกเต็มเลย เอ้า
ไอ้เหี้ยในเคาน์เตอร์เขาเปิดเพลงอิลูนาติ
อะไรวะเปิดเพลงอะไรวะ
ไอ้
เปิดเพลงอะไรวะเปิดเพลง What you gonna do when it for you bad boy bad boy
<laughs>
เพลงอะไร
ไอ้
เออ
ที่อับปีสุด
อะไรวะ
เพิ่งมาเห็นเพลงมึงเนี่ย
เฮ้ย เราต้องไปนะ
อะไรวะ
วชิกานาดูด
เราต้องไปตลาดแล้วนะเว้ย
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
ตลาดนัด
บีบแต่ในเกมเล่นดีกว่าปะ
งงเอางง
เอางง
หามุกกันเนี่ยมาหามุกกันเนี่ย
เฮ้ยเมื่อวันนั้นด้วย
เออ
เออก็บอกเมื่อวันนั้นเว้ยเออ
เออบอกไปงั้นนะกูไม่มีอะไรเฉย
<laughs> ไม่มีอะไรบอกเมื่อวันนั้น
พี่ ประเทศอะไรตบมือเสียงดัง
ประเทศอะไรครับ
อะไรวะ
จีน
อะไรวะ
เพราะ มี
เอา
อาตบมือแปะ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 
อะไร
อ่ะ
อ๋ออาแปะอาแปะแปะ
ไอ้นี่เลยเหรอ
อาแปะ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 
มึงจะพูดว่าอาตบมือทำไม
อ๋อ ไอ้เหี้ยมุกพี่ออยเก่าหรือไง
ก็แปะ
อ่ะ ประเทศอะไรที่ผัวกลัวที่สุดครับผัวแบบกลัวเมียมากอะ
เฮ้ยอะไรวะ
ประเทศเมียมาครับ
เฮ้ยอันนั้นมันนี่เอ้ยใช่ป่ะไอ้ฮะ
เมียมา
อันนั้นมันชื่อนักบอลป่ะวะ
เอา เอางงเอางงประเทศเมียมาเอางง
เอางงอีก
พี่ประเทศอะไรกลัวผู้หญิงกลัวของผู้ชาย
อะไรวะ
สิงคโปร์
โอ้โหเฮ้ยประเทศอะไรวะ ปลาหาย
เขียว
ประเทศอะไรวะ
ปลาปิว
บราซิล
อะไร เอาไอ้บอยงง
ประเทศอะไรประเทศอะไรแบบปลาไม่รักษาหน้า
ทำไมวะ
อะไร
ประเทศปลาสิว
ปลาสิวไปอย่าลืมไปหาหมอ
อาจจะปะ
วัดที่สุขคลินิกอะรู้จักว่า วัดวันศุกร์คลินิกอะไรอย่างเงี้ย
What ตอบมาคำเดียว What the fuck
What the black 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 black
ปักนี่ไว้เสียบปะ
ใช่เป็นสายพันธุ์หมาด้วย
น้ำมันหมา
No now can you love me again อ่า
In the animal you
แบดบอยเบด
เฮ้ยกูเจอกวางกูเจอกวางกูเจอกวางกวาง
นี่แค่พูด
เมื่อวันนั้นเว้ย
ทำไมวะ
ก็บอกเมื่อวันนั้นไง
เออ
ก็ไม่มีอะไร
วันนั้นกูเข้าไปที่เซเว่นเว้ย
ทำไมวะ
ก็แค่นั้นน่ะกูก็แค่เข้าไปซื้อน้ำแค่นั้นเอง
เออก็ จบ
ตึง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 
โต๊ะ
โอ้ยตำรวจแม่งจับกูอ่ะเขาไม่ยิงกูเขาไม่จับคนนั้นอ่ะเขาจับกู Hello
ไอ
ว่า
ปรัชญากล่าวไว้ว่าก้าวแรกนั้นสำคัญนะเว้ย ส่วนก้าวสองอ่ะ
แล้วก็ที่สองอ่ะ
ได้18ว่ะ
93 27 ไหมไอ้สัตว์
โอ้โหคณิตศาสตร์
เก้าบวกสองเก้าเก้าเก้าสองตัวไง
เอ้ยงั้นก็93 27แล้วนะไอ้เวรเฮ้ย เฮ้ยทำเฮ้ยสตันได้ว่ะโอ้โหแม่งเอ้ยจะสวยอยู่แล้วไตห่าไตห่าไตห่า
เขาสี่นะ
ไอเอ็งคิดว่าสัตว์อะไรในสวนสัตว์ชอบกินอาหารอีสานวะ
ว่า สัตว์อะไรวะ
ยีราฟ
เฮ้ยมุกนี้ได้ว่ะบอยมุกนี้ได้ว่ะ
ยีราฟ ยีราฟ เฮ้ยมันต้องไม่ชอบดิพี่
ยีราฟ
โอ้หยีล่าบี
ยีราฟ
เออมันต้องไม่ชอบแน่
มีการนะต้องการ
เออ เห็นไหมผมเล่นมุกได้เอ้ย
เล่นมุกได้เลยได้ เล่นมุกเฉยๆปะโอ้เอาตายชิบหาย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งรถล้มมาทำไงดีวะ
พอทีกันนะดู
What you gonna do to good man
For you bad boy bad boy เอ้า
For you เอ้ยไอ้ฟักเอ้ย
โย
Hello you asshole
เอางงเอาเงิบเงิบ
เออ
งงงงง
เอางงละสิมึงเอางงไอ้สัตว์
โอ้โห เข้าเซเว่นปุ๊บเจ็บเลยว่ะ
ทำไมวะ
กูเจอซูกัด
จะมาสู้กัน
เอาล่ะ
เมื่อวันนั้นเว้ยกูเข้าเซเว่นเนี่ย แม่งเอ้ยรถพยาบาลนี่มาเต็ม
ทำไมอะ
โยเกิร์ต
<laughs> รู้แล้วว่าฟื้นคืนเธอต่อไป
เธอคงต้อง
<laughs> มึงเอาปากใส่
แถม
แขนทำไม โอ้ยทำ ลามาสลาปันตันเดเย่เย่เย่
Oh, you taste my chalala.
โอ้ลาจ้ะ ชะลาลาลาเลงชะละกาชะลังกาลามาตัวอ่ะ
ยอมอร่อยอะ
ทำไมแวมไพร์ถึงไม่ชอบมีเมียเพราะอะไร
ทำไมวะ
ทำไม
เพราะกลัวโดนเมียใช้ไปซื้อกระเทียม
อ๋อแสดงว่าเมียไม่ได้นี่เลยใช่ไหม เมียนี่ขึ้นแบบขึ้นเรือนี่นั่งสบายเลย
ฮะ ทำไมอ่ะ
แวมไพร์อยู่
โอ้โห
โอ้ยผ่านผ่าน
สุดยอดเลย
โอ้แม่งมุก ติดต่อเลยเนี่ยมา
โอเคเราวิ่งมารอบเมืองแล้วนะครับรถนี้ก็ถ้ารถสวยหรือว่ารถอะไรอยากให้ทำรถแปลกๆอย่างนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์ให้กับวอลล์ Channel แล้วก็ Channel นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมเจ็บตานะ bye ไม่ใช่เจอปืนพอง โอเคครับผม
เก็บตูด
ฝันดีนะ bye
เกย์นะฮะ
เดี๋ยวมันไหนกัน
อย่าลืมเก็บหำนะ
มึงบ่นอะไรกันเนี่ย